ปิดเทอมแล้วมาปั้นหุ่นสวย ก้นกลม หน้าอกกลมกระชับ มาเริ่มกันเลยค่ะ ออกกำลังกายท่าที่ 1 นอนและยกก้นขึ้นลง ทำ 30 วินาที
Ready, set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 2 นอนและยกก้นขึ้นค้างไว้ 30 วินาที
Ready, set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 3 วางมือและเข่ากับพื้น ยกขาหนึ่งข้างขึ้นลง ทำ 30 วินาที ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน
Ready, set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 4 วางมือและเข่ากับพื้น เตะขาออกด้านข้าง และเตะไปด้านหลัง ทำ 30 วินาที ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน
Ready, set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 5 นอนคว่ำหน้ายกขาขึ้นและลง ทำ 30 วินาที
Ready, set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 6 มือจับที่ไหล่ หมุนออกไปด้านหลัง และหมุนมาด้านหน้าให้ศอกชิดกัน ทำซ้ำ 30 วินาที
Ready, set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 7 ประกบมือและข้อศอกชิดกัน ยกมือขึ้นลง ทำ 30 วินาที
Ready, set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 8 นอนและกางมือออก จับดัมเบลหรือขวดน้ำ ดึงเอามาประกบกันตรงกลาง และดันเข้าหากันสักครู่ ทำ 30 วินาท
Ready,
ี
set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 9 ยืนหรือนั่งด้วยเข่า มือจับดัมเบลหรือขวดน้ำ กางแขนออกและกวาดลงเข้าหากัน ทำ 30 วินาที
Ready, set, go.
ออกกำลังกายท่าที่ 10 จับดัมเบล เอามือข้อศอกชิดกันและกางแขนออกด้านข้าง ทำ 30 วินาที
Ready, set, go.
เสร็จแล้วค่ะ ทำทุกวันเป็นประจำนะคะ 2 เซต กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ